สวัสดีค่ะ คุณเปรมไม่ได้หนีไปไหน ไม่ได้หายหน้าไปไหนนะคะ ตอนนี้มุกมาอยู่ย่านชานเมืองค่ะ วันนี้เดินแวะไปเซเว่นก็เลยเห็นข้างๆมีร้านซักเครื่องซักผ้า ตู้ใหญ่ๆ ก็เลยถ่ายให้ดูอาจจะถ่ายได้ วบไปวบมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้ดูอีกที่หนึ่งที่เป็นห้างสรรพสินค้าอีกที่หนึ่งเหมือนกัน ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นกันละค่ะ ออกมาจากเซเว่นนะคะ เดี๋ยวแวะให้ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ ว่าเขาจัดเรียงเครื่องซักผ้ากันยังไงในพื้นที่กว้างๆ
มาถ่ายดูว่าชานเมืองก็
ต่อไป
ดีนะ ตามห้างสรรพสินค้าของ แม็กแวลูก็มีนะ อีกที่หนึ่ง อันนั้นก็จะดูเป็นสัดส่วนอีกหน่อย เป็นที่ซักผ้าเห็นไหมเอ่ย แต่ว่าสถานที่ค่อนข้างจะโอโถงหน่อยนะ แต่ว่ามีอีกมุมนู้นตรงไปตรงนู้นเนี่ยก็จะมีอีกที่หนึ่ง นะคะ ที่มีเครื่องซักผ้า เดี๋ยวจะซูมเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวเราจะออกแล้วค่ะ เป็นคนที่ต้องเตรียมถุงมาอยู่ในเมือง เราก็จะเดินออกไปข้างนอกกัน คนเงียบเชียวไม่มีคนเลย เก็บหมดร้านแล้ว อยู่ไหนเอ่ย สวัสดี
รอซื้ออาหารกลับบ้าน คลิปนี้เปรมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ เดินเตะเตะเปรมปวีร์ซัง2ค่ะ